เนี่ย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  เนี่ยแม่นั่งอยู่ตรงนี้นะแม่นั่งตรงนี้นะ เจ๊สามสีแต่เขาฟังแม่นะพอแม่ดุเขานะเขาจะฟังแม่นะคะ พระสุขไม่เอานะลูกนะอันนี้เจ๊สามสีนะลูกนะเขาเป็นผู้หญิงนะลูก ห้ามทำร้ายผู้หญิงนะลูกนะเนี่ย เจ๊สามสีเขาบอบบางลูกเขาตัวเล็กนิดเดียวนะลูกนะเขาบอบบางนะลูกทำร้ายไม่ได้นะ ห้ามทำร้ายผู้หญิงนะลูก หนูต้องเป็นสุภาพบุรุษนะลูกนะรู้ไหม รู้ไหมข้าวสุก แต่งตัวก่อนแม่ แค่ลองเชิงดูเฉยๆแม่ไม่มีอะไรแม่ อย่านะ พระสุขต้องเป็นสุภาพบุรุษนะครับ อยากโดดขึ้นใช่ไหม สามสีหลบหน่อยได้ไหมลูก สามสี สามสีหลบหน่อยได้ไหมคะลูก ไหนได้ดูสิ แม่ก็กลัวปะทะนะคะ <laughs> สามสีนั่งตรงนี้นะคะลูก สามสีตรงนี้นะคะ คนเก่งของแม่นะคะ โอ้ย <laughs> ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้อึบอึบอึบ อยู่ตรงนี้ดีกว่านะลูกเนาะอยู่ตรงนี้ดีกว่าปลอดภัยนะคะ แม่ก็หวาดเสียว <laughs> ตัวยิ่งบอบบางอยู่เดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นมาแย่เลยใช่ไหม ตัวยิ่งเล็กๆอยู่ใช่ไหมลูก ข้าวสุกยังอารมณ์เขายังไม่มีอะไรแน่นอนเนาะอ่ะขึ้นมาแล้ว พอสามสีออกไปเขาขึ้นมาเขาอยากจะขึ้นบนชั้นไง อย่าทะเลาะกันนะ รักกันนะลูกนะ ข้าวสุกนี่ขนสวยแล้วนะคะขนสวยมากเลย ขนนุ่มขนสะอาด ไม่มีเชื้อราไม่มี ขี้เรื้อนแล้วนะคะขนสวยสะอาดมากเลย อ่ะว่าไง โอ้โหอ่ะขึ้น นั่นแหละอยากขึ้น สามสี เราเนี่ยใช่เบาจะที่ไหนเราอ่ะฮะ เราน่ะเบาจะที่ไหน เจ้าแม่ ไล่ตบน้ำตาลตลอดเลยนะ นะเจ้าแม่สามสี ร้ายไม่เบานะเราอ่ะฮะ โอ้โห ถ้าเกิดข้าวสุกทำจริงๆทำไงอ่ะลูก ดีนะที่ข้าวสุกเชื่อฟังแม่ แม่บอกว่าข้าวสุกต้องเป็นสุภาพบุรุษห้ามทำร้ายผู้หญิงใช่ไหม ข้าวสุกก็เชื่อแม่เห็นไหมเก่งมากข้าวสุกเก่งมากลูก เก่งมากๆเลยครับ เก่งมากๆเลยลูก เก่งมาก ดูความหล่อสิไหนดูความหล่อสิ ครับ ตรงจมูกต้องเช็ดตลอดนะคะ เพราะว่าเวลาเขากินอาหารเปียกแล้วทำให้จมูกเขาดำๆ ต้องเช็ดตลอดครับมาอีกละไอ้อ้วน อุ้ย อ่ะยืนดูอะไรอีกเอา ขาสั้นๆอ่ะ จะเอาอะไร เอาอะไร หาอะไร หืม หาอะไร หืม ครับแม่ถามสามสีว่าเอาอะไรหาอะไร เจ้ากระปุกออมสินเลย ครับ อยากออกข้างนอกน้องๆอยู่ข้างนอกกันเต็มเลยไปไม่ได้ โชกุน ข้าวต้มอย่างเงี้ยอยู่ตรงนั้นอะไปแล้วเป็นโจ๊กกันแน่ เป็นโจ๊กแน่ๆเลยอยู่ตรงนี้ก่อนนะลูกนะเดี๋ยวแม่เช็ดจมูกให้ จมูกดำ ไปโน่นแล้ว จ้าว่าไงคะลูก ว่าไงคะ